เพราะแม่สอนไว้ โดยดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง หญิงชาย ความเหมือนในสิ่งต่าง
แม่แต่งงานอยู่กินกับพ่อ มีลูกสามคน สองคนโตเป็นลูกสาว ส่วนผมเป็นลูกชายคนเล็ก ด้วยความที่ไม่มีสมบัติหรือมรดกที่ปู่ย่าตายายยกให้ แม่กับพ่อจึงต้องช่วยกันสร้างฐานะด้วยตัวเอง พ่อผมเป็นครูประชาบาล ส่วนแม่นอกจากจะเป็นแม่ค้าขายหนังสือเรียนแล้ว ยังรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าและดัดผม สมัยก่อนที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ เวลาจัดงานพิธีต่างๆ จึงต้องอาศัยเครื่องปั่นไฟ พ่อจึงให้บริการเครื่องไฟ พร้อมเครื่องขยายเสียง เมื่อผมอายุได้สามขวบ พ่อก็เสียชีวิตลงด้วยโรคความดันโลหิตสูง ฐานะทางบ้านก็ยังลำบาก ทำให้แม่ต้องรับภาระเป็นทั้งพ่อและแม่ไปพร้อมกัน โดยทั่วไปสังคมไทยจะแบ่งหน้าที่การติดต่อคนภายนอก ให้กับผู้ชาย ส่วนผู้หญิงจะเลี้ยงลูก ดูแลเงินทอง ค่าใช้จ่ายในบ้าน ดังคำเปรียบที่ว่า ผู้ชายทำหน้าที่เหมือนรัฐมนตรีมหาดไทย ส่วนผู้หญิงทำหน้าที่รัฐมนตรีคลังของครอบครัว ผมเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความสามารถของแม่ ที่ทำหน้าที่ได้ทุกอย่าง ทั้งเจรจาต่อรองการค้า ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ราชการ และดูแลลูกทั้งสามคนในทุกๆด้าน
ลูกรู้ไหม ตอนที่พ่อยังอยู่ พ่อกับแม่ก็แบ่งหน้าที่กันทำเหมือนครอบครัวอื่นๆ พ่อต้องติดต่อรับรอง รับหน้าคนภายนอก ส่วนแม่จะอยู่ข้างหลัง ช่วยคิดดูแลเงินทอง ดูแลลูก แต่เวลาพ่อมีปัญหาผิดพลาดอะไรขึ้นมา แม่จะต้องออกรับแทน เพื่อรักษาสายสัมพันธ์การทำงานของพ่อกับคนนอกไว้
แม่ได้สอนผมด้วยตัวอย่างจริงของแม่ว่า ถ้าหากผู้หญิงมีโอกาสได้คิด ได้ทำ ได้เรียนรู้อย่างที่ผู้ชายมีโอกาส ผู้หญิงก็มีความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไม่ต่างจากชาย เพราะหากชายได้มีโอกาสพัฒนาความสามารถด้านงานบ้าน งานครัว งานต่างๆที่ผู้หญิงทำ ชายก็สามารถทำเหมือนหญิงได้ ผมจึงมีความรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นสังคมบางส่วนแยกเพศกีดกัน รับแต่เพศชายเข้าทำงาน มีข้ออ้างสารพัด ว่าผู้หญิงไม่เด็ดขาด ไม่อดทน หงุดหงิดเจ้าอารมณ์ แต่แม่ได้พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่า ผู้หญิงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป แม่จึงเป็นผู้หญิงไทยที่เคารพค่านิยมของสังคม และอยู่กับสังคมไทย ในบริบทที่เป็นอยู่ในเวลานั้นได้ และเมื่อไม่มีพ่อ แม่ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงก็มีความสามารถไม่แตกต่างจากผู้ชายแต่อย่างใด